ประชาชนนับพันแห่ร่วมงานมุทิตาจิต อาจารย์ฤาษีเณร ขณะที่คอหวยไม่พลาด แห่ส่องเลขเด็ดงวดนี้ จากอ่างน้ำมนต์กลับไปเสี่ยงโชค 1 พฤศจิกายน 2567 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ภายในอาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีการจัดงานมุทิตาจิต แก่อาจารย์ฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ เนื่องในวันเกิดครบรอบอายุ 37 ปี โดยมีลูกศิษย์มาร่วมอวยพรอย่างมากมาย โดยเฉพาะเหล่าศิลปินตลก ซึ่งมีนายกศิลปินตลกแห่งประเทศไทย โอบะเสียงเหน่อ ตลกชื่อดัง กิฟโคคูณ หลุยชวนชื่น รวมทั้งศิลปินตลกอีกหลายคณะ ที่มาร่วมอวยพร และมาสร้างเสียงหัวเราะแก่ผู้มาร่วมงาน รวมทั้งยังมีการทศนะ นักร้องชื่อดัง เจ้าของเพลงดั่งมนตรา ออฟสุรพล หมอลำไอดอล เจ้าของเพลงบารมีฤาษีเณร สั้นไม่ทองคำ ไม่เสรีรุ่งสว่าง ทศพลหิมพานต์ น้องผักบุ้ง ลูกสาวทศพล แก้วฟ้าสหเพชร นักร้องและหมอทำขวัญชื่อดัง โดยภายในงาน ทางอาสมได้จัดพิธีครอบยันดวงเศรษฐี แจกวัตถุมงคล เหรียญเปิดดวงเศรษฐี ให้แก่ประชาชนทุกคนที่มาร่วมงาน ทั้งนี้ยังมีการแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียน จากโรงเรียนวัดโพแตงใต้จำนวน 80 คน ทุนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 80,000 บาท โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 2 จำนวน 30 คน รวมเป็นเงิน 30,000 บาท พร้อมมอบเงินให้กับสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยจำนวน 100,000 บาท เพื่อนำไปช่วยเหลือตลกที่เจ็บป่วยและเสียชีวิต และมีการรำอวยพรก่อนเริ่มพิธีสงฆ์ โดยมีพระเกจิชื่อดัง มาเข้าร่วมพิธีหลายองค์ อย่างไรก็ตาม ประชาชนที่ชื่นชอบตัวเลข ยังได้ไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์ ซึ่งเป็นเลขที่อาจารย์ฤาษีเณรได้จลดขึ้น โดยมีเลข 0 1 2 3 8 9 ที่จับกันเพื่อนำไปเสี่ยงดวงงวดนี้อีกด้วย